ข่าวสามมิติยังติดตามวิกฤตผู้ลี้ภัยทั่วโลกที่เป็นสถานการณ์รุนแรงนะครับจนสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติได้เปิดแคมเปญ Nobody Left Outside หรือว่าเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างนอกเพื่อระดมทุนมอบที่พักพิงที่ปลอดภัยให้ผู้ลี้ภัยกว่า สอง ล้านคนใน สิบสอง ประเทศนะครับโดยเฉพาะผู้ลี้ภัยซีเรียในเลบานอนซึ่งข่าวสามมิติลงพื้นที่พบว่าเวลาที่ยาวนานในการลี้ภัยทำให้หลายคนประสบปัญหาเรื่องความเป็นอยู่นะครับจำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือที่ปลอดภัย
It was the first storm of the winter in Lebanon.
หิมะที่ตกลงมาอย่างหนักใน
Named Alexa, it was neither wanted nor welcome.
ประเทศเลบานอน ทำให้ผู้ลี้ภัยชาวซีเรียต้อง
Syrian refugees run from the conflict and cover from nature's elements.
เผชิญกับความยากลำบากในช่วงหน้าหนาว ทุกๆปี
Live in makeshift tents across this area.
พื้นที่พักพิงของผู้ลี้ภัยชาวซีเรียใน พื้นที่ชายแดน
And in less than
เลบานอนติดกับซีเรีย
and more is coming. Up to
จะตกอยู่ในสภาพแบบนี้ การอยู่ รวมกันในห้องเล็ก
wife and six children fled violence in Homs two.
ๆอาจทำให้มีความ อบอุ่นได้บ้าง
They have since been living in the Bekaa Valley.
แต่มัน ไม่เพียงพอที่จะทนความหนาวเย็นได้
Those who have heaters huddle for warmth. Majid and his family members woke up to a flooded tent.
การซ่อมแซม ที่พักให้ทนกับสภาพ อากาศ จึงเป็นความจำเป็นที่สำนักงานข้าหลวงใหญ่
Part of Lebanon.
ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ
But this is one of the worst in years. He's including U N H C R clothes in worst hit.
หรือ ยู เอ็น เอ ชซีอาร์ ต้อง จัดหาอุปกรณ์ในการซ่อมแซมที่พักพิง ของผู้ลี้ภัยให้เหมาะสม
The winter has made more than before and more in need of aid than ever.
ชุมชนไฟดาเขตเบกาประเทศเลบานอน เป็นหนึ่งในพื้นที่พักพิงที่ผู้ลี้ภัยต้องอาศัยอยู่ท่ามกลางสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงตลอดทั้งปี ส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพของผู้ลี้ภัยที่มีทั้งเด็กผู้หญิงและผู้พิการ ที่แม้พวกเขาจะยอมรับกับสภาพที่เป็นอยู่ได้ แต่ปัญหาสำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือรายได้ของครอบครัวที่เริ่มไม่เพียงพอ หลังจากอพยพมาอยู่ที่นี่นานกว่า สาม ปี อย่างเช่นครอบครัวนี้ที่สามีพิการทำให้โอกาสที่จะหางานทำในเลบานอนน้อยลง พวกเขาจึงต้องการที่จะย้ายถิ่นฐานไปประเทศที่สาม
เขาไม่สามารถจะทำงานได้ แต่ว่าเขาก็ต้องจ่ายค่าเช่า ค่าน้ำค่าไฟต่างๆ ซึ่งคนที่ทำงานได้คนเดียวก็คือภรรยา ซึ่งตอนนี้เขามีลูกเล็กๆสองคน และภรรยากำลังท้องสองเดือน เพราะฉะนั้นเนี่ยพอช่วงที่เขาท้องตอนช่วงสี่เดือนเนี่ยจะไม่มีใครที่หาเลี้ยงชีพได้ เพราะฉะนั้นเขาก็ขอกับทางเจ้าของที่ว่าขอผัดผ่อนไปก่อนในช่วงสี่เดือนนี้ พอภรรยาท้องได้ห้าเดือน เขาจะกลับไปทำงานในไร่
ในขณะที่ผู้ลี้ภัยชาวซีเรียจำนวนกว่า หนึ่งล้านคนยังต้องอาศัยในเลบานอนในที่พักพิงที่มีหลากหลายรูปแบบ ทั้งเต็นท์ที่พักในแปลงเกษตรกรรม บ้านเช่าในโรงงาน หรืออาคารร้าง ที่พวกเขาต้องจ่ายค่าเช่า เงินบริจาคในโครงการ Nobody Left Outside จึงจะนำไปจัดหาอุปกรณ์ซ่อมแซมที่พักพิงให้ผู้ลี้ภัย เช่นการปรับปรุงห้องพัก ห้องเช่าให้ปลอดภัยสำหรับเด็กและผู้หญิง
วิธีการซ่อมแซมเนี่ยเราจะมีการนำเงินบริจาคไปใช้ในสองรูปแบบนะคะก็คือว่าเราจะจ้าง เอ็น จี โอ ในการที่มาประเมินแล้วก็ดำเนินการก่อสร้างหรือว่าทางที่สองก็คือเราจ้างผู้ลี้ภัยเลยเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยเท่ากับว่าเขาจะได้มีส่วนร่วมในโครงการเขาด้วยแล้วก็ช่วยในการที่เขาให้มีรายได้ด้วยค่ะ
อย่างเช่นอาคารร้างแห่งนี้ในทางตอนใต้ของเลบานอน UNHCR ได้จัดงบประมาณให้ เอ็น จี โอ ด้านที่อยู่อาศัยมาปรับปรุงที่พักพิงให้ผู้ลี้ภัยชาวซีเรีย ซึ่งคาดว่าต้องอยู่ที่นี่อีกไม่น้อยกว่า ห้า ปี ซึ่งเมื่อปรับปรุงเสร็จแล้ว ที่พักของผู้ลี้ภัยก็จะมีสภาพที่ดีขึ้นและปลอดภัย จนกว่าพวกเขาจะได้กลับบ้าน สำหรับเงินบริจาคในโครงการ Nobody Left Outside จะนำไปหาอุปกรณ์ในการซ่อมแซมที่พักพิงให้ผู้ลี้ภัยทั่วโลกนะครับ UNHCR ยังขาดงบประมาณจำนวนนับหมื่นล้านบาท คนไทยสามารถร่วมสนับสนุนโครงการนี้ผ่านช่องทางการบริจาคกับ UNHCR ตามบัญชีที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้นะครับ